ฮะ
พูดสิ
สวัสดีค่ะ ทุกคน
เอฟ ซี กำลังเดินทางเอาลิงลี่ไปส่งนะคะ
เอาทีนี้ไปบ้านบ้าน
เพราะว่าวันนี้มีงานค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็วันนี้จริงๆเป็นวันครูนะ ได้ทราบ ตื่นมาพร้อมกับข่าวร้ายจากเพื่อนรักนะคะ ก็คือเอ่อท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรวีบุญชัยนะคะ ก็ ก็ได้เสียชีวิตอย่างสงบเนาะเมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมา เดี๋ยวนัทกำลังรอกำหนดการอยู่ว่าจะยังไงต่อไปก็เลยเตรียมใส่ชุดดำมาเลยนะคะ ก็อาจารย์เป็นอาจารย์ที่เป็นเป็นอาจารย์ที่เป็นโค้ชบาสของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนาะซึ่งนัทเรียน อยู่ที่เกษตรจริงๆต้องเรียนสี่ปี ก็เรียนไปเจ็ดปี ก็อยู่ภายใต้การดูแลของอาจารย์มาโดยตลอด ก็เป็นที่เคารพและรัก ของนัทเนาะในตอนที่แม่เสียก็คือเป็นช่วงชีวิตที่รู้สึกแย่แล้วก็ แล้วก็มีอาจารย์ที่คอยดูแลปลอบประโลมทำให้เป็นผู้เป็นคนได้มาจนทุกวันนี้ ก็เป็นถือเป็นข่าวเศร้าค่อนข้างเยอะค่ะ พูดสิ วันนี้คุณต้องทำหน้าที่
อืม แต่ว่า ในช่วงที่พี่นัทรอกำหนดการเราพี่นัทก็ต้องพาปูไปทำงานก่อนนะคะ วันนี้มีถ่ายงาน
งานอะไรเรายังไม่บอก
ที่หื
งานอะไรเรายังไม่บอก
เรายังรู้ไม่ชัดเจน
เรายังไม่รู้อะไรเลยสรุป
อืมรู้แค่ที่สถานที่เออ
เรารู้แต่ว่าไปที่ไหน อืม ก็ขั้นต้นเอาลิงลี่ไปไว้บ้านก่อนเลยวันนี้ เพราะว่าอย่างที่บอก น่าจะต้องมีอีกหลายที่ที่ต้องไปนะคะ
อืม ธุระเยอะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงยิมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตแล้วนะคะ แหล่งสถานที่ที่ณัฐยาคุ้นเคยนะ เพราะว่าณัฐจบมหาวิทยาลัย รัตนบัณฑิตในระดับปริญญาโทนะคะ บริหาร เขาเรียกอะไรนะ เอ็ม บี เอ การจัดการธุรกิจนะคะ ก็เรียนที่นี่แล้วก็เล่นบาสเกตบอลให้ที่นี่ด้วย ก็มีความสนิทสนมคุ้นเคยกับอาจารย์ กลับมาก็ได้มาทักทายพี่ๆเก่าๆกันเยอะแยะมากมายเลย นี่นะคะก็บรรยากาศ สนามฟุตบอลนะ อันนี้โรงยิมก็คือเปลี่ยนไปเยอะมาก ทำดีมากเลย เมื่อก่อนก็ไม่ใช่แบบนี้ สนามฟุตบอล แล้วก็มีทำเป็น ยาวไปนู่นเป็นสนามสระว่ายน้ำไปทางนู้นเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ ก็สามารถสมัครมาได้นะคะที่ อาร์ แบค นะ หรือมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะคะ ก็จะอยู่ที่ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว ร้อยเจ็ด เนาะ ก็เท่าที่ทราบก็จะมีทุนกยศมีอะไรอย่างนี้ให้ให้เด็กนักเรียนมากมายนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในกองถ่ายนะคะ ให้ดูเร็วๆ ให้ดูเร็วๆ
วันนั้นเอาไหวเปล่า <laughs> อาการเป็นไง
ปวดท้อง
สู้ๆนะ
ปวดท้อง กินยาแล้วแต่มันก็ยังปวดอยู่ เดี๋ยวมันคงหาย
โอเค
น่าจะมีอีกชื่อหนึ่งนะ
เอาเหรอ
ชาลา
ยิบกับหนองงด้วยดิ
เรียกป้านาป้านาก็ชื่อเดียวกัน ชื่ออะไรนะ บอกป้านาดิ หันไปหาป้านาดิ
ชื่ออะไรลูก แม่เด็กชื่ออะไร ก็บอกว่านาดิ
หันป้านา
ชื่ออะไรเด้อ ชื่ออะไรอ่ะ เมื่อกี้ชื่อเดียวกันไงชื่ออะไร ชื่อเรียกนะแจ๊ค
ชื่ออะไรนะ
หลอลาชอชะชาลา
ชาลา ดูหน้าป้านา
เอาละพักพัก เอาสั้นๆปะแก
กินมากเลยมันกินแล้วมันก็เป็นเม็ด
อ๋อมันกลิ่นภาษาจีน
เล่นบอลเสร็จ ก็มันกินชาจีนเนี่ย เนี่ยรองเท้าเบาจะตายแดงเนี่ย
มาทำอะไรคะวันนี้
ใส่ดี
มากิน
มากิน
<laughs>
กินไหม กินไหม
หันหน้าไปหาน้าปูเลยไปนั่งนู้นไปถอดแมสออก
เอออยากไหนนี่
แย่จมูกมาแล้วไม่เป็นไร
รู้สึกเหมือนว่า เอ่อ สาวๆเราจะโดนยำนะ ลุมยำ กี่คนสู้กี่คนเนี่ย สามต่อกี่คนเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี ในระหว่างที่ถ่ายทำอยู่อ่ะ เราก็เก็บมือถือคนได้อันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกค่าไถ่ดีกว่า <laughs> กิฟตี้ลืมแล้วแน่ๆเลย วางแผนชั่วกับพี่แดงนะคะ
ผมไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวหรอกครับ แต่คุณเป็นคนหยิบมานะครับอันเนี้ย
ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว
คือซากอารยธรรมเมื่อคืน เตาถ่านนะคะ
อาหารเกาหลีเตาถ่าน
ถ่านเกาหลีเตาถ่าน โหถ่านดีมากเลย ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนรูปเลย ดูสิ น้ำ น้ำลดระดับเร็วจัง ต้องเติมหน่อย เพราะว่าเรามีปลาหางนกยุงนะคะ อยู่ในนี้ อืมพระอาทิตย์ยามอัสดง ไงคะพี่ปื๊ด เอฟ ซี ตอนนี้เรามาถึงคลินิกแล้วนะคะ พี่นัทกำลังรอคุณหมอวีปักพี่ปูอยู่ เดี๋ยวจะมาปักพี่นัทต่อ รีบมากเมื่อกี้ตอนขับรถมาเลยไม่ได้ถ่ายไว้ คุณหมอปักเยอะๆเลยค่ะ พี่ปูตึงไหมคะวันนี้
ตั้งแต่รากผมถึงปลายเท้าเลยค่ะ
ปูบอกว่าปูตึงตั้งแต่รากผมถึงปลายเท้านะคะ แต่ว่าไม่สามารถถ่ายให้ เอฟ ซี ดูได้นะคะ อื้อหือกระตุก กระตุก กระตุกอย่างแรงเลย สามช่ามาเอง คุณหมอมีฝังเข็มลดสิวด้วยไหมคะ
มี
มีฝังเข็มลดสิวนะคะ แล้วลดอาการหูตึงมีไหมคะ
หูตึงต้องดูก่อนว่า
อ๋อ
เป็นแบบเรื้อรัง
ลด ลดอาการหูตึงก็มีนะคะ ต้องดูว่าเป็นเรื้อรังขนาดไหน แล้วก็มีกระชับสัดส่วนใช่ไหม โอ้ยมีเยอะหลายแบบเลย แต่คุณหมอไม่รับฝังเสาเข็มนะ โปรโมชั่นดีๆมีเสมอ แวะมาได้ที่ วี เจ คลินิกนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดค่ะ คุณหมอบอกพอแล้ว รับไม่ไหวแล้ว <laughs>
ลดได้ลดได้
รับได้ แต่คุณหมอจะไม่รับ walk in นะ จะต้องนัด เพราะว่าเป็นมาตรการ ใช่ไหมคะ รับมือกับโควิด อือฮึ ลดความแออัด ก็ต้องใส่หน้ากากด้วย แต่พี่นัทไม่ได้ใส่เพราะว่าพี่นัทถอด เพราะอยู่ อยู่ อยู่ไกลมีม่านกั้นนะคะ ขอถ่าย ขอหายใจก่อน หายใจไม่ออก พี่ปู
จัดหนักจัดเต็ม
สวัสดีเอฟซี สิ <laughs> อ๋อ ข้างโน้นไม่โดนปักนะคะ แต่ข้างนี้
เอาไว้เก่ง
ข้างนี้ยับเลยค่ะ ยับเลยนะคะ ทั้งแขนทั้งขานะคะ
คือข้างซ้ายอะเจ็บเข่านะแล้วก็ตึง
อ่า
ขาแบบตึงมากยิ่งข้างหลังยิ่งอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ไม่ค่อยกระตุกกระตุกข้างขวา เพราะข้างพอเจ็บใช่ไหมข้างซ้ายเราก็ไปลงข้างขวาเยอะ กลายเป็นข้างขวากระตุก
อ๋อ อืม
วนเลย
อืม สนุกไหมฝังเข็มอะ พอฝังเสร็จแล้วก็ดีเนาะ
ไม่หนุก มันเบาเลยค่ะมันคลาย
อืมเบาไปเยอะเลย เอาเป็นไรคนนั้นเป็นไรอะ <laughs> ฝังเข็มแล้วเดินเป็นซอมบี้ โอ้ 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 โอ้โหกินอะไรอร่อยไหมเนี่ย
ปลาหมึกทอด
ใครทอด
พี่ทอด
เอาเดี๋ยวนะหยิบมาให้ดูหน่อยสิ
ดีที่ไม่หยิบออกจากปาก
เบ้อ ไม่รู้จะกินอะไรนะตอนเย็นก็เลย น้องอายทำอะไรให้หนูกินตอนแรกอะ
มาม่าต้มใส่ไข่สองฟองปลาหมึกหนึ่งตัว
อืม
มาม่ามันเส้นเส้นวุ้นเส้นสามห่อ
กินออกมาเกลี้ยงเลยนะ ไม่เหลือแล้วนี่
คือต้องรีบกินเส้นอะ ไม่งั้นน้ำหมดไม่เหลือน้ำให้ซด
อืมอืด มันอืดใช่ไหม อือฮะ อันนี้คือไม่อิ่ม หรือว่าของของกินเล่น
ก็เดี๋ยวก็ทิ้งอะ
ไม่ทิ้งพี่ค่อยๆกิน อืม อร่อยเลียนแบบใครมา
เค็มไหม
ไม่เค็ม วันนี้ก็พอประมาณ ไปนู่นไปนี่เอาหลายๆวันมามิกรวมกัน
<laughs>
ปิดคลิปดีกว่า
บายบายทุกคน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะจ๊ะ